สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดไข่ทรงเครื่องนะคะ พี่น้องคะไข่ปิ้งนะคะ แต่ยายม้วนจะเฮ็ดไข่นึ่งจ้านะคะ มาเบิ่งมาเฮ็ดมาทำกันเลยค่ะนะคะ ยายม้วนก็มีไข่มาหกหน่วยนะคะ พี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อเช้านี้จ้านะคะ ก็จะมาทำการตอกเลยจ้านะคะ ตอกแล้วก็เพื่อจะเอาไข่ เนื้อไข่ออกนะคะ ไข่แดงไข่ขาวออกนะคะ พี่น้องคะเจาะก็จะเจาะนะคะ แล้วก็จะเอาไข่ออกมาจ้า เดี๋ยวยายม้วนขอเทไข่ก่อนนะคะ พี่น้องคะ เจาะไข่ออกให้หมดนะคะ เพื่อจะมาทำการปรุงเครื่องนะคะ พี่น้องจ้า ยายม้วนเจ้าก็จะปรุงเครื่องบ่บ่เหมือนคนอื่นนะคะ แต่สูตรอื่นยายม้วนบ่ฮู้นะคะ แต่ว่ายายม้วนทำกินคือเฮ็ด เฮ็ดสูตรนี้จ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนจะเฮ็ดแบบใดก็รอเบิ่งรอ รอชมนะคะ เพื่อนๆค่ะพี่น้องจ้า ยายม้วนจะเฮ็ดสูตรแบบใดนะคะ ที่ว่าเฮ็ดบ่เหมือนบ้านเขานะคะ แต่ว่าสูตรยายม้วนนี่แซ่บนะคะ บอกเลยว่าแซ่บจ้าพี่น้อง ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะยายม้วนก็จะมาทำการตีไข่กันจ้าพี่น้องนะคะ ก็จะตีไข่ให้ไข่เขา ตีไข่ก่อนนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวถึงจะนำเครื่องปรุงทุกอย่างลงนะคะยายม้วนก็จะบ่ใส่อหย่างมากมายนะคะพริกไทยแล้วก็จะตำ ใส่รากผักชีแล้วก็ใบผักชีผักชีหอมนะจ๊ะ ผักชีหอมหรือผักชีฝรั่งของเฮาล่ะค่ะ ตำคลุกเข้ากันเพื่อความหอมนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วยายม้วนก็นำเครื่องที่ตำแล้วลงมาใส่แล้วก็จะตีนะคะ เพิ่มเติมน้ำอีกนิดจ้าพี่น้องจ้า ก็เติมน้ำลงไปเพื่อความนุ่มของไข่นะคะ แล้วยายม้วนก็จะเติมน้ำตาลนะคะหกหน่วยยายม้วนใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาจ้าพี่น้องหนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะตีให้เข้ากันจ้านะคะ เดี๋ยวยายม้วนขอเติม รสดีจ้ะพี่น้องผงปรุงนัวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เทก็บ่ได้จ้ะขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะยายม้วนบ่ได้เตรียมไว้จ้าพี่น้องจ้า ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาหน่อยๆจ้ะพี่น้อง ลงไปตีเลยนะคะ ตีใส่กันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะเติมซอสปรุงรสนะคะยายม้วนจะบ่ใส่เกลือนะคะ พี่น้อง ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียวจ้านะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ พี่น้องคะ บอกว่าแซ่บนะคะ ชิมรส ได้รส ถูกปากเรียบร้อยแล้วจะมาทำการกรอกนะคะ กรอกใส่เปลือกไข่เข้าไปเหมือนเดิมจ้านะคะ ก็จะไปตั้งในซึ้งนะจ้าพี่น้อง ไข่หกหน่วยเท่านั้นจ้าพี่น้องจ้ายายม้วนจะเฮ็ดนี่นะคะ ไข่ทรงเครื่องหากสูตรนี้ ถ้าผู้ใดสนใจสิเฮ็ดก็เชิญเฮ็ดเชิญลองเบิ่งนะคะ บอกเลยว่าแซ่บนะคะ นมแล้วก็ นมหนบนับจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็แซ่บ แต่ว่ายายม้วนจะเฮ็ดใส่ใบหอม ชีหอม ผักชีหอมจ้ะพี่น้อง จะใส่ใบผักชีหอมนะคะ เพื่อความหอม ตำให้ละเอียดนะคะ นี่ยายม้วนตำบ่ละเอียดปานใดนะคะ ก็จะเห็นใบใบเขาก็จะมาปานอยู่ปาก อันปากแผลของไข่นะคะ ก็จะกรอกเข้าไปจนหมด ทั้งหกหน่วยนะคะ พี่น้อง แต่ไข่ก็จะเหลือนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เติมน้ำลงไปนะคะ แค่นี้ก็แซ่บมากมายแล้วจ้าพี่น้องนะคะ พริกไทยแล้วก็หอมซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็เติม รสดีเพื่อความแซ่บความนัวนิดนึงนะคะ พี่น้องบ่ต้องไปใส่หลายนะคะ ก็จะไป ทำการนึ่งแล้วก็จะมาลองชิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ว่ามันจะแซ่บส่ำใด ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อค่ะนะคะ นี่ยายม้วนก็ กรอกหน่วยที่หกแล้วจ้านะคะ ไข่ก็เหลือจ้าพี่น้องค่ะ แต่ยายม้วนจะใส่พริกไทย มากไปอยู่นะคะ ใส่พริกไทยมาก ถ้าผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่ยายม้วนน่ะมักความหอมของพริกไทยจ้า แล้วก็ผักชีหอม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายม้วนจะไปทำการนึ่งนะคะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องในตอนนึ่งยายม้วน ลืมกดกล้องจ้ะพี่น้องถ่ายไว้สักคือนะคะ ก็จะ เสร็จเรียบร้อยของการนึ่งไข่นะคะ พี่น้องค่ะ ก็ออกมาแล้วนะคะ หน้าตา ก็ประมาณนี้จ้าพี่น้อง สีสันหน้าตาก็น่าทานบ่นะคะ เสียดายยายม้วนดอดเครียดให้ตัวเองนัก ตอนนึ่งไข่ยายม้วน เอากล้องตั้งเสียคือนะคะ แต่บ่ได้กดกล้องจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆแต่ก็สุกออกมาแล้วนะคะ สุกออกมาแล้วก็มาปอก ตอนปอกก็ยังลืมอยู่ค่ะ จนว่าหน่วยที่หนึ่งที่สองนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะเฮ็ดใหม่ที่หลังเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ชมใหม่นะคะ เที่ยวนี้ก็เสิร์ฟเสิร์ฟไปก่อนจ้านะคะ หกหน่วยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยายม้วนขอปอกให้เสร็จก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หนบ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 เลยนะคะ ความนุ่ม จะบ่แข็งนะคะ พี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บเลยนะคะ เดี๋ยวรอยายม้วนปอกไข่ให้เสร็จก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อนๆจ๋า รอชมรอชิมนะคะ คลิปนี้ขอเสิร์ฟเสิร์ฟไปก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายม้วนจะเฮ็ดให้ชมทีหลังจะเฮ็ดให้หลายกว่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเฮ็ดขายนะคะ ลองไปใส่เบิ่งนะคะ สูตรนี้ นุ่มจ้ะพี่น้องจ๋านุ่มนะคะแซ่บบอกเลยว่ารสชาตินี่ แซ่บอย่าบอกไผจ้านะคะ เติมแค่นี้จ้าบ่ได้เติมหลายนะคะ พี่น้องจ้าหรือไผอยากใส่นะคะ อีกสูตรสูตรใส่พริกป่นพริกหยังใส่ไปได้เลยจ้าตามความชอบนะคะ เมนูบ้านไผบ้านมันนะคะ แต่ยายม้วนเฮ็ดกินแบบนี้จ้าพี่น้องจ้า แซ่บจนว่าบ่อยากหยุดพุ่นละจ้านะคะแซ่บจนบ่อยากหยุดกินนะคะ ยายม้วนซิมแล้วก็บ่อยากหยุดนะคะ แต่ว่าเฮ็ดหน่อยเดี๋ยวยายม้วนจะเฮ็ดใหม่อยู่จ้าพี่น้องจ้า ก็หากชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายม้วนคนเดิมนะคะ พี่น้องจ้า ก็ได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะพาให้เบิ่งนะคะ ถึงบ่สวยนะคะ เพราะว่าเขาเป็น เป็นใบผักยายม้วน ป่นบ่ละเอียดปานใดนะคะ คลิปนี้ก็ขอเสิร์ฟเสิร์ฟแค่นี้นะคะ พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้สวัสดีจ้า